โอเค วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าช่างกำลังติดตั้งรุ่นไหนเอ่ย เรือนนี้นะคะเป็น Patek 5711 นะคะ-010 นะคะ เป็นหน้าสีฟ้านะคะ โอเค ตอนนี้ช่างกำลังอยู่ขั้นตอนไหนคะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดลองรอบแรกนะคะว่า มีชิ้นไหนที่ต้องปรับแบบนะคะ มีชิ้นไหนที่ได้
แล้วมีชิ้นไหนบ้างคะ
หรือไม่ได้ ถ้าเนี่ยนะคะ ถ้าตรงไหนถ้าชิ้นไหนไม่ได้เราก็จะมาร์กไว้นะคะ แบบนี้เพื่อที่จะ ส่งให้ ช่างปรับแบบนะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือตรงไหนบ้างคะช่าง
สายทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวเรือนด้านหลัง นี่นะคะ
อ๋อ
เราก็จะมาร์กไว้แบบนี้
เรือนนี้ปรับค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่
ต้องแจ้งก่อนนะคะว่า Patek นะคะ ทุกเรือนทุกรุ่นนะคะ ต่อให้ทางร้านมีรหัสนี้แล้วหรือว่ามีแบบนี้แล้วนะคะ แต่ยังไงก็ต้องปรับอยู่ดีนะคะ เพราะว่าขนาดนาฬิกาเขาไม่เท่ากัน
ใช่
มันอาจจะใช้เวลาติดตั้งค่อนข้างนานนะคะ โอเค แล้วตอนนี้ต้องทำยังไงต่อคะช่าง
ตอนนี้ก็คือ ส่งให้ช่างปรับแบบนะคะ ขั้นตอนต่อไป
โอเค
นะคะ
เดี๋ยวให้ทางช่างมาดดูแลต่อนะคะ โอเค